สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนส่องเลขท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชมกับแม่ตะเคียนทองเนาะที่เราจะมา ขอโชคขอลาภกับ แม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับแอดมินก็จุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่แอดมินจุดธูปขอนะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปดูเนาะเราก็มาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลข เราค่อยเข้าไปดูนะท่านผู้ชมเนาะนี่คือภายในวัดบ้านขามนะท่านผู้ชม บ้านขามน้อยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ บริเวณภายในวัดนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบริเวณภายในวัดนะท่านผู้ชม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะท่านผู้ชมนะตอนนี้นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็จะเดินทางไปทำข่าวยากนิดนึงเนาะเพราะแอดมินก็ ไม่ได้ขี่รถปิกอัพไปทำข่าวนะท่านผู้ชม ก็มีรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจเท่านั้นนะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าฝนตกแอดมินก็อาจจะเดินทางลำบากนิดนึงนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับในวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลข กับแม่ตะเคียนทองด้วยกันนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่เราจุดธูปขอ เจ้าแม่ตะเคียนทองไว้เนาะ ที่นี่ก็หมาเยอะเนาะท่านผู้ชมเนาะก็หลวงตาท่านก็เลี้ยงหมาไว้เยอะแยะเลยนะท่านผู้ชม แอดมินก็เอาขนมมาให้กินนะท่านผู้ชมแล้วเมื่อเช้าสงสารเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขนะท่านผู้ชมกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามยังคงมีอยู่ที่นี่นะครับที่วัดบ้านขามน้อยนะท่านผู้ชมเนาะรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รอคุณมาพิสูจน์ที่นี่นะท่านผู้ชมกับแม่ตะเคียนทองนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ แม่ตะเคียนทองก็มีความอุดมสมบูรณ์มากนะท่านผู้ชมที่นี่เนาะ แต่ว่ายังไม่มีหลังคานะท่านผู้ชมเนาะ หลังคาที่จะมามุง แดด บังแดดบังลมนะท่านผู้ชมก็ยังไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมที่แอดมินจุดธูปไว้เนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเดี๋ยว แอดมินก็จะไปซื้อยาให้หลวงตาเนาะพอดีหลวงตาเข้ามาฝากแอดมินซื้อยาให้นะท่านผู้ชม แอดมินก็จะไปซื้อของด้วยซื้ออะไรด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ พอดีมาทำข่าวที่นี่หลวงตาก็ แอดมินเคยใส่บาตรกับท่านเนาะ ก็ฝากซื้อยานะท่านผู้ชมแอดมินก็จะไปซื้อยา ก็จะวิ่งรถกลับไปกลับมากันนะท่านผู้ชม แต่แอดมินก็เต็มใจนะท่านผู้ชมเนาะ จะไปซื้อยาให้หลวงตาก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เกิดชาติหน้าฉันใดก็จะได้ไม่มีโรคมีภัยเนาะท่านผู้ชม แอดมินก็เต็มใจนะท่านผู้ชมเนาะ ที่จะทำให้ท่านเนาะ สำหรับตัวเลขออกมาครบทั้งสามตัวแล้วนะท่านผู้ชมเนาะก็เป็นเลขห้าสี่เจ็ดนะท่านผู้ชม ห้าสี่สี่ห้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับในคลิปคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ